สวัสดีครับ โอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับดูเจ้าจี๊ดจ๊าดเรียกครับนี่ครับ นี่ครับให้ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ครับดูครับนี่ครับ นี่ครับดูครับนี่ ครับ ไม่เรียกไม่ทีไปครับนี่เรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ไม่ใช่ทียิบครับนี่ครับ นี่ครับดูครับกำลังคึกเลยครับนี่ครับ นี่ จี๊ดจ๊าดเสียงเล็กขึ้นดารานครับ ครูขึ้นดานกระถานป่าครับนี่เรียกไปครูไปครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ครับนี่ ครับของแท้แน่นอนครับต้องตัวนี้ครับจี๊ดจ๊าดครับนี่ครับนี่ ดูครับฟาร์มเก่าของเขาครับนี่ครับนี่ครับ FC ได้ดูได้ชมครับ นี่ครับ FC อยากได้ยินเสียงเรียกครับนี่ดูครับ ไม่ติดอ่างไม่ทีครับ ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ นี่ครับ FC ได้ดูได้ชมครับนี่ครับได้ฟังกันครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับอยากได้ก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้จัดส่งครับนี่ครับราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับ นี่ครับนี่ครับ โทรสอบถามเข้ามาได้ครับนี่ครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับ นี่เจ้าจี๊ดจ๊าดครับนี่ครับนี่ อืม อืม เรียกไปครูไปครับ รีบโทรเลยนะครับ โทรก่อนได้ก่อนครับ ปิดก่อนส่งก่อนครับ ไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับ นี่ครับดูครับ นี่ FC ได้ดูได้ชมครับ